สวัสดีพี่ๆ ท่านครับ มา มาครับ มาทำมื้อเที่ยงครับ มาย่างก้อยกันครับ แซ่บๆ นะครับนี่ เนื้อสดๆ เด้งๆ เลย มาทำย่างก้อยกันนะครับ แซ่บ เด้งๆ เลย ติดเตาเรียบร้อยครับ นี่ครับ การที่ย่างเลยครับ ย่างเลย นี่ผ้าขี้ริ้วครับ ผ้าขี้ริ้ว ตับครับ ตับ ซื้อร้านนี้ได้น้อยอยู่ครับ มาเด้อครับ มาเด้อ แซ่บๆ ครับ มาเลย เดี๋ยวเราจะคั่วเพี้ยก่อนนะครับ คั่วเพี้ย มาคั่วเพี้ย แซ่บๆ เลยครับ มื้อนี้ ไม่ได้กินนานแล้วครับเนี่ย แซ่บนะครับเนี่ย ขมๆ สักหน่อยครับ เพี้ยครับ ขี้เพี้ย ใส่หมดเลยครับ ส่วนไส้เราจะย่างเลยครับ เข้าเตาเลยครับ ย่างเลย ซอยใส่เลยครับ อันนี้เป็นดีครับ ดี แป๊บหนึ่งนะครับ มาติดเตาก่อน เดี๋ยวคั่วขี้เพี้ยก่อน วันนี้ติดได้อยู่ เราจะคั่วขี้เพี้ยก่อนนะครับ คั่วขี้เพี้ยก่อน แซ่บใส่น้ำจักหน่อยครับ แข็งเกิน ระหว่าง ต้มเพี้ยก่อนนะครับ นี่ก็เราก็ซอยหอม หอมใบหม่อนเลยครับ แซ่บๆ นะครับ หอมบัวครับ ซอยหอมรอ นี้เมนูง่ายๆ ครับ ไม่ต้องซอยละเอียดนะครับ เอาแบบห่างๆ ใหญ่ๆ หน่อย คั่วขี้เพี้ยก่อน สุกแล้วครับ สุกแล้ว สุกแล้วครับ ใบมะกรูดเล็กน้อยนะครับ แซ่บๆ นะครับ มื้อนี้ไม่ได้กินเฮิงแล้วครับเนี่ย เมนูนี้ชอบมากนะครับ มาเลยครับพี่ๆ ทุกท่าน ซอยหอม หัวหอมใส่ด้วยครับ แซ่บๆ เลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปครับ เข้าแต่สวน <laughs> ขายของก็อีกสักหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยขายอยู่เด้อครับ ขายอยู่เด้อ เดี๋ยวเตรียมเครื่องหอมไว้ก่อน ใบมะกรูด ใบมะกรูดแห้งครับเนี่ย ใส่สักสองใบสามใบก็พอครับ พอหอมๆ สักเล็กน้อย มาดูเนื้อครับ เนื้อของเราย่าง กำลังย่างอยู่นะครับ ที่คีบก็ผมเอามาอยู่ ไปไหนหมดนะ เนี่ยมือผมนี่แหละ นี่ ย่างน้ำตกครับ แซ่บๆ อ่ะ ไส้นี้น่าจะสุกแล้วครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับ สุกแล้วนะ จะได้แล้วครับเนี่ย ขี้เพี้ย ขี้เพี้ย เล็กเล็ก เดี๋ยวรอให้เย็นก่อน รอให้เย็นก่อน เดี๋ยวหอมจะไม่สดครับ หั่นไส้ก่อน ไส้ ไส้ครับ แซ่บๆ เลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอให้สุกก่อนนะครับ เดี๋ยวนี่สุกก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับ มาครับ สุกแล้วบัดนี้สุกแล้ว นี่มาซอยแล้วครับเนี่ย หั่นเลยครับ แซ่บๆ เด้อมื้อนี้ ทำย่างก้อยครับ มาเด้อ มาเด้อ ครับ อร่อย ขมอำลำเลย ร้อน โอ้ย ตก <laughs> แซ่บ มา ใส่หม้อไปเลยครับ ลอยขี้เพี้ยเลยครับ เอาหนาๆ สักหน่อยครับ ตอนซี้นนี่ครับ ย่างน้ำตกครับ แซ่บๆ ครับ ตอนเที่ยงครับ เที่ยงหรือบ่ายแล้วนี่ แซ่บนะครับ แซ่บๆ แซ่บครับ ใส่แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ช้อนหนึ่ง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วสองครับ ลงไป ข้าวคั่ว หอมๆ แม่คั่วเองนะครับ เดี๋ยวก็พริกป่น พริกขั่ว คั่วเองนะครับ จะจัดหน่อยครับ สอง ได้แล้ว สองครับ น้ำปลา สักหน่อยครับ โอ้ เค็ม ได้อยู่ ไม่เค็มมั้ง โคลนครับ ลืมใส่ดีครับ ถ้าเป็นดีขวดน่าจะอร่อยนะครับ ผมไม่ได้แวะบ้าน ไม่ได้ไปบ้าน ที่บ้าน เล็กน้อยครับ ขมสักหน่อย พอ คนครับ ขมสักหน่อย คนครับ เล็กเล็กเล็ก หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ย่างก้อยนะครับ รอยขี้เพี้ย ต่อไปหอมครับ โรยลงไป ไว้สักหน่อย ไว้โรยหน้า คนครับ คำนี้ สุดยอดเลย หอมเสิร์ฟครับ หอมเสิร์ฟเลย แซ่บเลยครับ หอมลงไป หอม พริก โรยลงไป พริก นี่ครับ เสร็จแล้วครับ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ ครับ มาเด้อครับ เขืออีกลูกนึงพอ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านครับ มาเด้อ มาเด้อครับ แซ่บๆ ครับ มาเลย ย่างก้อยน้ำตก ใบชะพลู โดด แซ่บๆครับ มะเขือ พริกโรยหน้า พริกสด โรยหน้านะครับ แซ่บมาก ฝนตกแล้วแป๊กๆนะครับเนี่ย ฝนตกนะครับ แซ่บๆครับ มาเด้อ มาเด้อ ก้อยย่าง ย่างก้อย ผักอีเลิศครับ หอมหอม ฝนตกครับ แซ่บครับ อร่อย แซ่บครับ ผักงามๆ ครับ อิ่มแล้วครับ มาเด้อ มาเด้อครับ แซ่บๆ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปให้แล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ คลิปนี้ทำมาได้นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามแล้วเข้ามาดูโฆษณาให้นะครับ ไปเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อิ่มแล้วครับ